สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกันในแบบ Random เนาะ ในหัวข้อเรื่องอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนับจากนี้เป็น Timeless นะคะ Timeless คือเข้ามาดูเมื่อไหร่ก็ได้ เข้ามาดูแล้วนับไปอีก หนึ่งถึงสอง เดือนเนาะ เราจะให้ไพ่เป็นคนเล่าเรื่องกันนะคะ มาดูกันว่าอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ นับจากนี้วันที่เข้ามาดูคลิปนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน มาดูกันว่า <coughs> การอ่านไพ่นี้ใช่พลังงานของคุณหรือเปล่านะคะ อะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ นับจากวันนี้นะคะ มาดูกันใบแรก Eight of Cups Eight of Cups เป็นลักษณะของคนที่เดินทางออกมาจากเรื่องเดิมสิ่งเดิม เดินทางออกมาจากความรักเดิม ความรักเดิมมันอาจจะแบบเหมือน อ่า ไม่ได้ดั่งใจ หรือมันอาจจะเป็นช่วงของการเดินทาง การเปลี่ยนแปลง การโยกย้าย คุณกำลังจะเดินทางออกไกลจากบ้าน เดินทางห่างจากคนรัก เป็นลักษณะของการอาจจะเป็นเดินทางออกไปทำงาน ไกลจากบ้าน หรือเป็นช่วงของการ ทิ้งเรื่องเดิมและเดินออกไปหาสิ่งใหม่ เห็นไหมมันมีแสงสว่างรอคุณอยู่ข้างหน้าเนี่ย คุณ ก้าวออกไปข้างหน้าโดยไม่รู้ว่าหนทางตรงเนี้ย ระหว่างทางที่จะไปถึงแสงสว่างเนี้ย มันจะขรุขระทุรกันดารหรือมันจะมีอุปสรรคใดๆ แต่คุณไม่สนใจแล้ว คุณหันหลังแล้วก็เดินออกไปแล้วเนาะ มาดูกันต่อ พลังงานของตัวคุณที่เข้ามาดู คลิปนี้ใช่แบบนี้ไหมคะ ถ้าใช่แบบนี้ดูกันต่อเนาะ สาม สามไม้เนาะ Three of Wands Three of Wands เป็นลักษณะของ ข่าวสารในเรื่องของงาน ความมั่นคงในเรื่องของงาน เหมือนคุณกำลังรอข่าว รอคนจากแดนไกล จากออนไลน์ จาก ต่างประเทศ คุณกำลังจะเดินทาง บางคนอาจจะเดินทางไปทำงานไกลถึงต่างประเทศเลยนะเนี่ย มันเป็นลักษณะของการโยกย้าย เปลี่ยนแปลง เดินทาง มันเป็นสามไม้คือลักษณะของงาน มันเป็นเรื่องของ ธุรกิจที่จะมั่นคงขึ้น คนที่จะไปที่เราจะไปร่วมทำงาน หรือคนที่จะมาร่วมทำงานกิจการร้านค้ากับเรา หรือทำ เขาเรียกว่าอะไร เป็นหุ้นส่วน เป็นหุ้นส่วนในเรื่องของงานกับเราเนี่ย งานของเราจะมั่นคงเนาะ เราจะมีหุ้นส่วนในเรื่องของงาน หรือ เรากำลังคิดจะเดินทาง มันเป็นการ รอ รอข่าวในเรื่องของการเดินทาง เดินทางครั้งนี้อาจจะไกลถึงต่างประเทศเลยเนาะ มาดูกันต่อนะคะ Nine of Wands งานอีกแล้วอะ เนี่ยคุณรอข่าวในเรื่องของงานอยู่ใช่ไหมอะ งานที่คุณรออยู่กำลังจะเข้ามาเนาะ มันเป็นลักษณะของข่าวสารข้อมูล ที่คุณรออยู่ในเรื่องของงานเนี่ยกำลังจะติดต่อเข้ามา มันเป็นลักษณะของคนที่กำลังจะเรียนรู้อะไรบางอย่าง เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของงาน งานใหม่มันเป็นอัศวินถือไม้เนาะ อัศวินถือ อัศวินถือไม้เป็นลักษณะของคนที่ อ่า ชอบ ชอบลงมือปฏิบัติ ชอบทำงาน เออ ชอบปฏิบัติ ชอบออกแรง เป็นลักษณะของคนที่ว่องไว กระตือรือร้น เห็นไหม ก็เป็นลักษณะของคนที่แบบ เอ่อ friendly กระตือรือร้นอยู่ตลอดเวลาในเรื่องของการทำงาน เหมือนแบบคุณมีเป้าหมาย มีเป้าหมายที่จะดำเนินไปข้างหน้าในเรื่องของงานเนาะ แล้วคุณเหมือนจะทำให้มันสำเร็จด้วยนะ เหมือนแบบเป้าหมายที่คุณวางเอาไว้อะ คุณอยากจะทำมันให้สำเร็จเนาะ มันเป็นการ เดินทางเหมือนกัน เดินทางเพื่อไปติดต่องาน อืม เป็นลักษณะของการโยกย้ายเดินทางเปลี่ยนแปลงไปในเรื่องของงานเนาะ หรือถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะ การเดินทางครั้งนี้อาจจะทำให้คุณได้เจอเจอกับเนี่ย รอให้เครื่องบินไปแป๊บนะ การเดินทางครั้งนี้อาจจะทำให้คุณได้เจอเจอกับเนี่ย Nine of Wands คือคนที่ อ่า เขาเรียกว่าอะไร เป็นชาวต่างชาติต่างประเทศก็ได้นะ เป็นคนลักษณะที่แบบ วัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยอ่ะ Nine of Wands เป็นลักษณะของอัศวินเนาะ อัศวินก็อาจจะเป็นคนที่อายุใกล้เคียงกับเรา อืม หรือเป็นคนต่างชาติก็ได้ หรือเป็นคนที่ออกจะดูชอบชอบการเดินทาง อาจจะเป็นคนที่ดู friendly ดูเจ้าชู้หน่อยๆเนาะ คนนี้เนาะ คนที่เราจะไปเจอเนี่ยนะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนาะ แต่ถ้าเป็นในเรื่องของงานเหมือนคุณรองานอยู่ งานที่คุณรออยู่กำลังจะเข้ามาแล้วล่ะ มันเป็นลักษณะของการ โครงการที่คุณกำลังคิดจะทำมันจะแบบไปด้วยไปได้ด้วยดีอ่ะ เป็นลักษณะของการโยกย้าย เพราะคุณเป็นคนค่อนข้างขี้เบื่อ เบื่อ เบื่องานเดิมก็อยากจะไปหางานทำใหม่แล้ว อืม นี่ไง คุณจะได้เป็นอิสระนะ เนี่ย คุณได้จะได้เป็นอิสระ ได้เดินทาง ได้ท่องเที่ยว ได้ไปในสิ่งที่คุณอยากไปมานานแล้วเนี่ย คุณจะได้ไปนะ คุณจะได้ไปเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่ในเรื่องของงาน เริ่มต้นการใช้ชีวิตใหม่เลยอะ นับศูนย์เลยเนี่ย ไม่ใช่นับหนึ่ง นี่นับมาจากศูนย์เลยนะ เหมือนคุณจะมีอิสระ อิสระจากเรื่องเดิม ที่คุณเดินออกมาแล้ว อิสระจากสิ่งเดิม คุณจะไปแบบเขาเรียกว่าอาจจะมีใครบางคนที่ได้รอข่าวในเรื่องของงาน คุณจะได้นะ คุณจะได้ไปเริ่มต้น ได้ไปศึกษาเรียนรู้โครงการใหม่ งานใหม่ บริษัทใหม่ เรื่องใหม่ๆ มันกำลังจะเข้ามาหาคุณเนี่ย ดูอีกใบหนึ่งนะ อืม Seven of Swords คุณมี มีเกณฑ์ที่กำลังจะเดินทางไปไกลถึงต่างประเทศจริงๆด้วยเนาะ เนี่ยมันเป็นลักษณะของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงทั้งนั้นเลยอะ่ะ เนี่ยเดินทางรองาน เปลี่ยนแปลง นับหนึ่งใหม่ในการที่จะเดินทางไป ใบนี้มันหมายถึงการเปลี่ยนแปลงเดินทางไปไกลถึงต่างประเทศเลยด้วยน่ะคุณน่ะเนาะ อ่ะมาดูกันต่อ ถ้าใช่ดวงของคุณดูกันต่อเนาะ และต่อจากนี้คุณจะได้เจอเจอกับเรื่องใดอีก ขอให้ไพ่เป็นคนเล่าเรื่องนะ ให้ไพ่ช่วยบอกที คนที่เข้ามาดูในคลิปนี้ต่อจากนี้ชีวิตของเขาจะเป็นยังไง จะได้เจอเจอกับเรื่องใด Page of Pentacles คุณกำลังจะวางแผนในเรื่องของการเก็บเงิน ในเรื่องของการใช้เงิน มีเรื่องของการลงทุน มีเรื่องของการ เอ่อ คิดในเรื่องของการเงินให้มันมั่นคงขึ้น เงินของคุณน่ะ เหมือนคุณกำลังจะเริ่มเก็บเงินนะ เก็บเงินได้เก็บเงินอยู่ เงินของคุณจะมั่นคง ถ้าคุณแบบเนี่ยมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง การเดินทางครั้งนี้ของคุณ มันจะทำให้คุณ เริ่มต้น เริ่มต้น วางแผนในเรื่องของการใช้เงินได้เป็นอย่างดีเนาะ หรือใครที่รอข้อมูลข่าวสาร รอเรื่องของการลงทุน รอเงินที่จะนำไปลงทุน คุณกำลังกำลังจะได้รับข่าวเร็วๆนี้นะคะ มันเป็นเหมือนลักษณะของ การ อืม อุดมสมบูรณ์ขึ้นในเรื่องของการเงินเนาะ เหมือน เหมือนแบบเราพอเรา พอเราได้มีการวางแผนเติบโตขึ้นในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของเงินมันก็เติบโตขึ้นด้วยเนาะ เนี่ย คุณจะจัดการวางแผนจัดการได้ดีในเรื่องของการเงิน นับจากนี้นะ นับจากนี้นะคะ มาดูกันต่อนะ หืม เห็นไหม ดูสิ Queen of Pentacles คุณจะวางแผนในเรื่องของการเงินได้เป็นอย่างดีจริงๆด้วยอ่ะ เงินของคุณจะมั่นคง คุณจะมั่นคงมากในเรื่องของการเงินเนาะ ดูลักษณะ ลักษณะไพ่ใบนี้เนาะ เขาเป็นลักษณะของคนที่แบบสวยเชิด เลิศหยิ่งประมาณนั้นเนี่ย เออ ประมาณแบบไฮโซโก้หรูอ่ะ เออ ประมาณว่าฉัน มีเงิน <laughs> ฉันเก่งอ่ะ เออ ไม่ใช่ฉันมีเงิน ฉันเก่ง ฉันเก่ง ฉันดูดี จริงๆแล้วคนที่ได้ไพ่ใบนี้คือคนที่มีความรู้ความสามารถเนอะ เป็นคนเก่ง เป็นคนที่เข้ากับคนอื่นได้ง่าย เป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไร เป็นคนที่มีความมั่นคงในเรื่องของการเงิน ไม่ว่าที่บ้านจะมีฐานะในเรื่องของการเงิน หรือเงินที่คุณหามาได้จากน้ำพักน้ำแรงของคุณเนี่ย หาจะได้จากการเก็บหอมรอมริบ จากการลงทุน จากการวางแผนในเรื่องของการเงินของคุณเนี่ย ต่อไปเนี้ยเงินของคุณจะมั่นคง คุณจะมีเงินเป็นควีนเลยนะ ในไพ่เหรียญเนี่ยมากที่สุดคือคิง อันนี้คือควีนแล้วนะ เออ เงินของคุณจะมั่นคง มั่งคั่ง มั่นคงอย่างมาก เนาะ และใครที่ทำธุรกิจ ใครที่ทำธุรกิจการงานนะ เหมือนคุณจะได้เป็นเจ้าของกิจการ กิจการการงานของคุณจะประสบความสำเร็จมากขึ้นเรื่อยๆ หืม Page of Wands คุณยังรอเรื่องงานอยู่ <laughs> งานกำลังจะเข้ามา ใครที่รองานอยู่ รอข้อมูลข่าวสารในเรื่องของงาน ในเรื่องของการเดินทางคุณจะได้รับเนาะ คุณจะรู้จักวางแผนในเรื่องของงาน จัดการในเรื่องของงานและเรื่องของเงินได้ดี ต่อจากนี้เนาะ อืม The High Priestess คุณมีความคิดมากมายอยู่ในหัวเลยนะ ตอนนี้เนาะ คิดเยอะ คิดมาก เป็นคนที่กำลัง เป็นคนที่ใช้ความคิดละเอียดอ่อนน่ะ เออ เป็นคนที่ทำอะไร งานที่ละเอียดอ่อนน่ะ คุณจะทำได้ดี คุณใช้ความรู้ความสามารถที่เกี่ยวกับเรื่องของการเป็นคนให้คำปรึกษา หรือเป็น อ่า เขาเรียกว่าการเงิน การบัญชี นักตรวจสอบเนี่ย งานที่ละเอียดอะ งานที่เกี่ยวกับตัวเลข งานที่ละเอียดเนี่ย คุณจะทำได้ดี ช่วงนี้คุณมีเสน่ห์นะ มีเสน่ห์ เป็นที่หลงไหล เป็นที่รักใคร่ ใช้เสน่ห์ของคุณให้มันไปในทางที่ดีเนาะ อืม ไพ่ The High Priestess เขาหมายถึงคนที่เป็นนักอ่านไพ่พยากรณ์ก็ได้นะคะ เป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็นไพ่หมายเลขสองเนาะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักก็อยากให้ดูดีนิด ดูให้ดีนิดนึงว่าคนที่เข้ามาคุยกับเราติดต่อสัมพันธ์กับเราในช่วงนี้เขามีใครอยู่หรือเปล่าเนาะ เพราะมันเป็น เป็นไพ่หมายเลขสองขึ้นมาเนาะ แต่ถ้าเป็นในลักษณะของงานเนี่ย คุณจะทำงานที่เกี่ยวกับในเรื่องของความละเอียดอ่อนได้ดีมากนะในช่วงนี้เนาะ หรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับ <coughs> ขอโทษนะคะ <coughs> ของสวยๆงามๆ การดูแล การดูแลเรื่องความงามผิวพรรณอย่างเงี้ย คุณก็จะทำมันได้ดีเนาะ ช่วงนี้ถ้าเป็นในเรื่องของความรัก อย่างที่เราบอกให้ดูให้ดีก่อน ให้ดูให้ชัดเจนก่อน เพราะว่ามันมีไพ่ The Fool มันก็คือคนที่ยังไม่อยากยึดติดอยู่กับใคร ยังอยากท่องเที่ยว ยังอยากเป็นอิสระ แล้วมันมีไพ่ The High Priestess ขึ้นมา The High Priestess มันคือรักที่ไม่ชัดเจนเนาะ รักที่ไม่ชัดเจน รักที่แอบที่หลบที่ซ่อนเนาะ อืม ในเรื่องของการเงิน ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินอีกมุมหนึ่งมันจะคือในลักษณะของคนที่ละเอียดอ่อน แล้วก็วาง วางแผนในเรื่องของการเงินได้ชัดเจนได้แบบได้ดีเนาะ มาดูอีกใบหนึ่งนะ The Strength The Strength เป็นไพ่ประจำราศีสิงห์เนาะ The Strength เขาบอกว่าคุณเป็นคนที่เข้มแข็ง เข้มแข็งเด็ดเดี่ยว อดทน เขาอยากให้คุณใช้ความรู้ความสามารถ เขาอยากให้คุณ คุณเป็นคน อ่ะ เดี๋ยวนะ เอาเรียบเรียงใหม่ คุณเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถนะ The Strength ในถ้าไพ่เป็นไพ่ Rider Waite เขาจะมี The Infinity อยู่บนหัว คือหมายถึงมีความรู้มีความสามารถ เป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่แกร่ง เขาอยากให้คุณใช้ความอ่อนน้อมถ่อมตนของตัวคุณเองออกมาใช้ คือไม่อยากให้ใช้ความแข็งกระด้าง อยากให้ไม่ว่าจะเกิดปัญหาหรือเกิดข้อสงสัยใดๆ อยากให้คุณอ่อนน้อมถ่อมตนกับผู้อื่นให้เยอะๆเนาะ ไอ้ความอ่อนน้อมถ่อมตนของคุณเนี่ย มันจะทำให้คุณผ่านพ้นปัญหาและอุปสรรค แล้วก็มีแต่คนรักใคร่เนาะ เนาะ ปัญหาในช่วงนี้ที่คุณกำลังจะเจอเจออาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของการปวดหลัง คอบ่าหลัง หรือในเรื่องของภูมิแพ้เนาะ ช่วงนี้ พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะ ให้ระวังในเรื่องของภูมิแพ้ด้วยนะคะ ขอดูต่ออีกหน่อยเนาะ อีกห้าใบนะคะ มาดูกันว่า ต่อจากนี้ชีวิตของคุณจะเป็นยังไง ให้ไพ่เป็นคนเล่าเรื่องนะคะ หืม The Death The Death ไม่ว่าก่อนหน้านี้คุณเคยจะประสบปัญหาใดๆมา ในเรื่องของความผิดหวัง ในเรื่องของความเจ็บช้ำ หรือในเรื่องใดๆมา ต่อจากเนี้ย เรื่องเหล่านั้นน่ะ เรื่องไม่ดี เรื่องที่มัน toxic น่ะ มันกำลังจะจบลงแล้วนะ เขาบอกให้คุณ มันเป็นลักษณะของการ The Death เป็นลักษณะของการจบ แล้วเริ่มต้นใหม่เนอะ ชีวิตของคุณกำลังจะได้เริ่มต้นใหม่นะคะ กำลังจะมีสิ่งดีๆเข้ามาเนอะ จบเรื่องเก่าๆ เรื่องเดิมๆแล้ว แล้วเริ่มต้นใหม่เนอะ อะไรกระโดดออกมาสิ สี่ถ้วย สี่ถ้วยเป็นลักษณะของคนที่ยังเหมือนอยากยังอยู่ ยังอยากอยู่นิ่งๆอยู่เนาะ ช่วงนี้เหมือนคุณคิดเยอะ คิดเยอะคิดมาก อาจจะรอ มันเป็นลักษณะของช่วง ช่วงที่ยังรออยู่อะ รออยู่ว่าจะทำยังไงดี จะทำยังไงกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ของชีวิต ในชีวิตของคุณดีเนาะ อืม Page of Swords Page of Swords เป็นลักษณะของ ข้อมูลข่าวสารเหมือนกัน เหมือนคุณกำลังจะให้การสนใจไปเรียนรู้ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ย มันเป็นลักษณะของคนที่ ให้การเรียนรู้ ให้การศึกษา ให้ เอ่อ ให้ความ ให้ความสนใจนะ ให้ความสนใจเรียนรู้กับเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะ ในช่วงนี้เนาะ หรือมันเป็นลักษณะของคน คน คุณที่กำลังจะได้ไปเจอเจอกับคนที่อายุน้อยกว่า คนนี้เขาอาจจะเป็นแบบลักษณะของ เด็ก เด็ก เด็กดื้อ เด็กดื้อรั้น ประมาณนั้น เด็กที่มีความหวาดระแวง หรือไม่ก็ตัวคุณเองนี่แหละ หวาดระแวงสิ่งที่มันกำลังจะเข้ามา คือ อ่า เขาเรียกว่า อืม ความดื้อดึง เขาเรียกว่าความหวาดระแวงอะ เออ หวาดระแวงไปก่อนอะ กลัวไปก่อนอะ ประมาณนั้นน่ะ กลัวไปก่อนในเรื่องที่มันยังเข้ามาไม่ถึงอะ เออ ให้ระวัง ถ้าเป็นในเรื่องของคนที่จะเข้ามา หรือในเรื่องของงานใหม่ที่เราจะไปเจอ จะไปเจอ จะไปทำในช่วงนี้นะ ให้ระวัง อืม คนศัตรูคู่แข่ง เขาเรียกว่าคนที่ อืม ดูเจ้าเล่ห์ก็ได้ ดูเจ้าเล่ห์ ดู ดูขี้อิจฉา เออ ๆ ประมาณนั้นน่ะ เออ ลักษณะของเด็กคนนี้มันจะเป็นประมาณนั้นเนาะ อืม แต่ว่าลักษณะเป็นลักษณะของงานเนี่ย งานมันจะแบบ เขาเรียกว่า มีความกระตือรือร้น มีปฏิภาณไหวพริบ อาจจะเป็นคุณก็ได้ที่แบบมีปฏิภาณไหวพริบในการตัดสินใจในการแก้ปัญหา ในการเรียนรู้อะไรได้เก่งได้เร็วในช่วงนี้เนาะ เป็นคนฉลาดนะ เออ เป็นคนที่ฉลาด คือมีความรู้เยอะนะ มีความรู้เยอะ ฉลาดรอบรู้ แต่ Page of Swords เขาจะเป็นลักษณะของคนที่พูดตรงๆ ทำแบบตรงไปตรงมา เป็นลักษณะของดาบอะเนาะ เป็นลักษณะของดาบคือความคิดเนาะ คิดอะไรก็จะพูดแบบนั้นเนาะ อืม มาดูกันต่อนะคะ ดูสิ ต่อจากนี้ชีวิตคุณจะเจอเจอกับเรื่องใดเนาะ อืม Nine of Wands Nine of Wands เป็นลักษณะของเก้าไม้เนาะ งานที่เข้ามาเนี่ย มันจะต้องใช้ความพยายาม ความอึด อดทน ความอุตสาหะ ความตั้งใจในการทำงานเนาะ อย่างมากเลยแหละ ถ้ามันมาถึงเก้าไม้เลยเนาะ หรือไม่ช่วงนี้เขา เขาก็อยากให้คุณใช้ความพยายามให้มากขึ้นเนาะ ใช้ความอึด ความอดทน ความแข็งแกร่งของคุณเนี่ย ออกมา ออกมาใช้เนาะ แข็งแกร่งแต่ว่าไม่ได้ก้าวร้าวเนาะ เขาไม่ได้อยากให้คุณก้าวร้าว อยากให้คุณเป็นคนที่อ่อนหวานนุ่มนวล อ่อนน้อมถ่อมตน แต่อยากให้คุณใช้ความพยายามในการทำงานให้เยอะๆหน่อยเนาะ Just Judgment Judgment เป็นลักษณะของ อืม ไพ่ของ เขาเรียกว่าอะไร กฎแห่งกรรม เออ กฎแห่งกรรม มันเป็นลักษณะของใครทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วเนาะ ตอนนี้เหมือนแบบกฎแห่งกรรมกำลังจะ กำลังจะตอบสนองอ่ะ เออ ถ้าคุณทำดี สิ่งดีๆเหล่านั้นน่ะ จะย้อนกลับมาหาคุณ ไพ่ของ Judgment มันจะเป็นลักษณะของ ของการชีวิตของคุณกำลังจะพลิกฟื้นไปในทางที่ดีขึ้นนะ มันเป็นเหมือนลักษณะของการ การ เขาเรียกว่าอะไร บาปบุญคุณโทษอะ เออ มันเป็นไพ่ของลักษณะของการแบบพิพากษาเนาะ มันเป็นลักษณะของชีวิตใหม่ ชีวิต กำลังจะพลิกฟื้นไปในทางที่ดีขึ้นอย่างที่เราบอกเนาะ เหมือนแบบบุญกุศล อ่ะ กลับมาในเรื่องของบุญกุศลกันนิดนึงเนาะ เออ เพราะมันเป็นไพ่ใบนี้มันเป็นลักษณะของบุญกุศลที่เราได้ทำเนี่ย เขาจะตอบสนองเรา เหมือนคุณจะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะ สิ่งดีๆที่คุณได้ทำเนี่ย คุณจะได้รับมันในช่วงนี้เนาะ หรือถ้าคุณได้แบบ ทำบุญอุทิศอะไรให้กับใครเนี่ย เขาบอกว่าเขาได้รับนะ อืม มันเป็นไพ่ลักษณะของการอุทิศให้ ทำให้กฎแห่งกรรมหรือบาปบุญคุณโทษเนี่ย อืม เหมือนแบบเขาพอเขาได้รับแล้วเขาก็จะปลดปล่อยคุณแล้ว ให้คุณได้ไปมีชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นนับจากนี้นะ อืม หรือถ้าเป็นในเรื่องของการเงิน เงินคุณมีโอกาสจะได้ ได้ไปอยู่ในที่ ที่ที่ดีกว่าเดิม ที่ที่คุณอยากอยู่ งานที่คุณอยากทำ หรือคุณจะได้รับเงิน รับเงินมรดก เงินตกเบิก เงินเบี้ยเลี้ยงเนี่ย คุณกำลังจะได้รับเนาะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนี่ย เหมือนช่วงเนี้ย พอคุณได้จบจากสิ่งเดิมๆ คุณหลังจากที่คุณแบบเบื่อเซ็งนอยมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย ชีวิตต่อจากนี้คุณกำลังจะได้ เอ่อ เจอเจอกับคนที่ถูกชะตา ถูกใจ เจอกันปุ๊บถูกใจปั๊บเลยประมาณนั้นเนาะ หรือมันจะเป็นลักษณะของ เอ่อ ไม่อยากให้ คาดหวังกับอะไร รู้จัก มันจะเป็นลักษณะของคนที่ รู้จัก ให้อภัยก็ได้นะ เออ มันมองได้สองอย่างคือ ให้อภัยในสิ่งเดิมๆ เรื่องเดิมๆที่มันผิดพลั้ง ผิดหวังไปแล้วเนี่ย คุณให้อภัยกับมัน ให้อภัยทั้งกับเขา แล้วก็ให้อภัยทั้งกับตัวเองนะ ชีวิตของคุณมันจะดีขึ้นเนาะ อืม แต่อย่าไปคาดหวังกับอะไรให้มากมายกับชีวิตเนาะ มันเป็นไพ่ของของเรื่องบาปบุญคุณโทษเนาะ เราก็เลยอ่านให้แบบนี้เนาะ โอเคนะคะ เราอ่านให้ประมาณนี้ มันเป็นลักษณะเดี๋ยวอีกอีกอีกในหนึ่งนะ อีกในหนึ่งมันเป็นลักษณะของ อันนี้มันเป็นไพ่สรุปเนาะ เอ่อ ความสำเร็จที่จะได้รับหรือผลตอบแทนที่คุณจะได้รับมาจากเนี้ย มันแบบ อืม จะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น พัฒนาขึ้น เออ ประมาณนั้นนะ ชีวิตพลิกฟื้นไปในทางที่ดีขึ้นเนาะ ความหมายดีๆนะ ไพ่ใบนี้นะ โอเคนะคะ วันนี้เราอ่านให้ประมาณนี้ ขอให้รับไปแต่สิ่งที่ดีๆ อันไหนที่ดูแล้วไม่ดีไม่ถูกใจถือว่าไพ่ช่วยมาบอกมาเตือน แล้วก็นำไปปรับปรุงใช้ได้เลยเนาะ โอเคนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่ เพิ่งเข้ามาเปิดเจอคลิปเรา เรารบกวนช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องเราถือเป็นขวัญและกำลังใจให้กับคนทำคลิปแม่หมอด้วยนะ ขอบคุณมากนะคะ Magic Tarot by Kitty ค่ะ